สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับ เข้าสู่มิตซูบิชิสุธรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ครับ วันนี้ครับเรื่องงามยามดีครับ เราจะมาส่งมอบรถใหม่นะครับ รถยนต์ Mitsubishi All New Pajero Sport GT Plus ตกแต่งสไตล์ Elite Edition นะครับ ให้กับลูกค้าคนพิเศษของเราครับ ซึ่งมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับลูกค้ากันหน่อยนะครับว่าเพราะอะไรถึงเลือกให้อาร์ตได้ดูแล และทำไมถึงเลือกใช้ Mitsubishi All New Pajero Sport นะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับลูกค้ากันเลยครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
อนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับชื่ออะไรครับ
ค่ะ ชื่อพจมานบุญแท่งนะคะ อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ครับพี่ประกอบอาชีพอะไรครับพี่
อ๋อเป็นครูค่ะ
พี่ทำไมถึงเลือกใช้ Mitsubishi All New Pajero Sport คันนี้ครับพี่
ก็บอกได้เลยนะคะว่าตอนแรกก็ดูไว้หลายรุ่นเหมือนกันแต่พอมาเจอเพจนี้นะคะที่คุณอาร์ตดูแลอยู่นะคะบอกเลยว่า
ครับ ครับ
ชุดแต่งก็คุ้มแล้วก็ของแถมของอะไรจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้เลยบอกว่าคุ้มจริงๆค่ะ
ครับ ไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมพี่
ไฟแนนซ์ผ่านง่ายมากเลยค่ะแค่คนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลยค่ะ
แล้วคันนี้พี่ผมถามนิดนึงพี่ประทับใจอะไรกับรถคันนี้บ้างครับพี่
ประทับใจอะไรเหรอคะคือ หนึ่งที่ชอบเลยอ่ะคือกล่องAndroid นะคะใช่ค่ะคือคุ้มมากเราไม่ต้องไปเสียตังค์ในการติดตั้งใหม่คือที่นี่เขาจัดให้จริงๆค่ะ
Android TV ใช่ ครับพี่สุดท้ายครับพี่อยากจะฝากถึงลูกค้าที่กำลังจะตัดสินใจใช้รถยนต์มิตซูบิชิอ่ะพี่ฝากนิดนึงนะครับ
ค่ะฝากไว้เลยนะคะว่าแฟนเพจหรือว่าคนทางบ้านก็เหมือนกันนะคะถ้า สนใจมิตซูบิชิบอกได้เลยค่ะว่าที่นี่ค่ะสุธรมอเตอร์ค่ะเขาจัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบจริงๆค่ะ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณนะครับ และนี่ครับคืออีกหนึ่งเสียงยืนยันครับจากผู้ใช้งานจริงจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับลูกค้าคนไหนนะครับสนใจพลาดไม่ได้แล้วงานบริการดีขนาดนี้นะครับของแถมแบบจัดเต็มไฟแนนซ์ผ่านง่ายนะครับโทรเข้ามาเลยครับ 0865443768 ครับหรือ Line แอดครับ mitsu.stm นะครับการันตีครับส่งใบเสนอราคาเร็วสุดภายใน 5 นาทีสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับว่าเราจะส่งมอบรถรุ่นอะไรให้กับลูกค้ากันลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.